เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันอีกแล้วกับเกม Cookierun Tower of Adventure กันอีกแล้ว แล้ววันนี้ก็มีคุกกี้ตัวใหม่เข้ามาแล้วก็คือคุกกี้ตัวนี้นั่นเอง นี่ เป็นคุกกี้ที่ถือไม้กางเขนแล้วก็ดูจากเสื้อผ้านี่จะมีการแบ่งฝั่งสีขาวแล้วก็ฝั่งสีดำนะครับผม ก็อาจจะสื่อได้ว่าเขาก็อาจจะเป็นทางด้านมืดแล้วก็ด้านสว่างเลย คุกกี้ตัวนี้มีชื่อว่าคุกกี้รสบัตเตอร์มิลค์เป็น epic ธาตุแสง fighter สาย smash เริ่มจาก passive กันนะผม โชคชะตาที่สวนทาง เมื่อโจมตีตรงเป้าหมายด้วยการโจมตีพื้นฐานสุดท้าย และท่าไม้ตายจะได้รับบาปกำเนิดมาซ้อนทับ เมื่อบาปกำเนิดซ้อนทับสูงสุด ก็จะใช้การพิพากษาสุดท้ายเพื่อเข้าสู่สถานะเวลาพิพากษา แล้วเมื่อเราอยู่ในสถานะเวลาพิพากษาเนี่ย ทุกครั้งที่โจมตีตรงเป้าหมายด้วยการโจมตีพื้นฐานก็จะเกิดแสงแห่งการทำลายล้าง แล้วก็บาปกำเนิดที่ซ้อนทับจะเปลี่ยนเป็นการลงทัณฑ์ที่ซ้อนทับแทนนะผม ความเสียหายของแสงแห่งการทำลายล้างอยู่ที่ 175% passive ตรงนี้ผมขอพูดง่ายๆเลยนะ เอาง่ายๆก็คือคุกกี้ตัวนี้มันจะมี stack อยู่ทั้งหมด 2 แบบก็คือเป็น stack สีเหลืองแล้วก็ stack สีม่วง บาปกำเนิดเนี่ยจะเป็น stack สีเหลือง ส่วนการลงทัณฑ์นี่ก็จะเป็น stack สีม่วงนะผม แล้วก็แสงแห่งการทำลายล้างเนี่ยมันจะเป็นการโจมตีที่จะมีลำแสงยิงมาบนหัวศัตรูนะผม มันจะยิงลงมาตุ้มตุ้มตุ้มเลยนะ อันนี้คือแสงแห่งการทำลายล้างนะ ก็สั้นๆก็ประมาณนี้เลยนะ อันนี้คือพูดให้เข้าใจง่ายที่สุดเนาะ ต่อมาการโจมตีพื้นฐาน ก็คือการลงทัณฑ์อันทรงเกียรติ โจมตีด้วย Butter Cross สูงสุด 3 ครั้ง ครั้งที่ 1 กับ 2 อยู่ที่ 156%แล้วก็ครั้งที่ 3 อยู่ที่ 256%แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีการโจมตีชาร์จด้วยก็จะเป็นประกายแห่งการลงทัณฑ์รวบรวมพลังงานที่ Butter Cross และปล่อยคลื่นกระแทกไปข้างหน้า ความเสียหายของการโจมตีชาร์จอยู่ที่ 250%เลย แล้วก็ skill พิเศษ การพิพากษาอันศักดิ์สิทธิ์ใช้พลังศักดิ์สิทธิ์โจมตีศัตรูโดยรอบ เมื่อบาปกำเนิดซ้อนทับสูงสุดแล้วจะสามารถใช้การพิพากษาสุดท้ายได้ บาปตรงนี้ก็คือ stack สีเหลือง แล้วพอ stack สีเหลืองเราเต็มเนี่ย เราก็จะสามารถใช้การพิพากษาสุดท้ายได้นะผม ซึ่งการพิพากษาสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการสร้างความเสียหายโดยรอบ แล้วก็เข้าสู่สถานะเวลาพิพากษา แล้วก็เวลาพิพากษาตรงเนี้ยก็คือเอาง่ายๆมันจะทำให้เราเปลี่ยนจากการเพิ่ม stack สีเหลืองเป็น stack สีม่วงนะผม stack สีม่วงก็คือการลงทัณฑ์อันนี้นะผมนี่ เมื่อเราเก็บ stack การลงทัณฑ์ซ้อนทับสูงสุด ก็จะสามารถใช้บาปศักดิ์สิทธิ์ได้ ก็คือพอเรา stack สีม่วงเต็มเนาะ แล้วพอเราใช้อ่ะก็จะเป็นการใช้บาปศักดิ์สิทธิ์นะผม ซึ่งบาปศักดิ์สิทธิ์อ่ะจะเป็นการสร้างความเสียหายด้านหน้าเป็นรูปไม้กางเขนด้วย Butter Cross และบริเวณนั้นก็จะระเบิดและสร้างความเสียหายเพิ่มเติม ระยะ cool time อยู่ที่ 13 วิ ความเสียหายของ skill อยู่ที่ 475%ความเสียหายของการพิพากษาสุดท้ายอยู่ที่ 670% ความเสียหายบาปศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ 630% แล้วก็ความเสียหายบาปศักดิ์สิทธิ์ที่ระเบิดก็จะอยู่ที่ 670% ไปเลยคุกกี้ตัวนี้มันจะมี skill พิเศษทั้งหมด 3 รูปแบบนะผมก็คือแบบที่เราไม่ได้เก็บ stack เนาะก็จะสามารถกดใช้ได้ แล้วก็แบบเก็บ stack สีเหลืองเต็ม แล้วก็แบบ stack สีม่วงเต็ม นี่มันจะมี 3 แบบนี้นะ ต่อมาเป็น dash dash จะเป็นการพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วอันนี้ก็ปกตินะผม แล้วก็ท่าไม้ตาย การล่มสลายอันรุ่งโรจน์ลอยขึ้นไปบนอากาศและกวาดล้างบริเวณโดยรอบด้วยพลังงานแสงและความมืด จากนั้นก็จะรวมพลังทั้งสองเข้าด้วยกันเพื่อระเบิดสร้างความเสียหาย หากเราใช้ท่าไม้ตายเมื่ออยู่ในสถานะเวลาพิพากษา บาปกำเนิดทั้งหมดที่ซ้อนทับก็จะเปลี่ยนเป็นการลงทัณฑ์ทันที ก็คือจาก stack สีเหลืองเราจะเปลี่ยนเป็น stack สีม่วงนั่นเอง ในตอนนี้ก็จะเพิ่มแสงแห่งการทำลายล้างที่จะเพิ่มความเสียหายตามจำนวนการซ้อนทับของบาปกำเนิดที่มี ระยะ cool time อยู่ที่ 30 วิ ความเสียหาย skill อยู่ที่ 115% ทั้งหมด 6 ฮิต แล้วก็บวกอีก 570% นะผม คุกกี้ตรงนี้อาจจะมีการอธิบาย skill ที่ซับซ้อนนิดนึงนะ เพราะว่าเรายังไม่เห็นภาพเนาะ แต่เดี๋ยวผมจะไปทดลองให้ดูนะ เดี๋ยวผมขออธิบายตรงนี้ก่อน ต่อมาเรามาดูที่ข้อมูลเลื่อนระดับคุกกี้กันบ้างนะครับผม เริ่มจาก 2 ดาว คุณสมบัติที่สิ้นแสง เพิ่มความเสียหายการพิพากษาอันศักดิ์สิทธิ์ การพิพากษาสุดท้ายแล้วก็บาปศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ 30% ก็จะเป็นการเพิ่มความเสียหายของ skill พิเศษนะครับผม แล้วก็ 3 ดาว แสงสลับเงา เป็นการเพิ่มความเสียหายการล่มสลายอันรุ่งโรจน์ 25% ก็คือเป็นการเพิ่มความเสียหายของท่าไม้ตายนั่นเอง เมื่อเราโจมตีตรงเป้าหมายด้วยการล่มสลายอันรุ่งโรจน์ แสงแห่งการทำลายล้างที่เสื่อมทราม จะมีทั้งหมด 8 ครั้งจะเกิดขึ้นทุกครั้งที่เราโจมตีตรงเป้าหมายด้วยการโจมตีพื้นฐานแล้วก็ท่าไม้ตาย แสงแห่งการทำลายล้างที่เสื่อมทรามก็คือลำแสงสีม่วงที่ยิงบนหัวศัตรูลงมานะผม มันจะคนละอันกับแสงแห่งการทำลายล้างอันนี้นะผม แสงแห่งการทำลายล้างอันเนี้ย มันจะเป็นลำแสงสีเหลืองที่ยิงลงมาบนหัวศัตรูยิงลงมาแล้วก็เป็นลำแสงสีเหลืองนะผม แต่ว่าถ้าเป็นอันนี้มันจะเป็นแสงแห่งการทำลายล้างที่เสื่อมทราม ถ้าอันเนี้ยมันจะเป็นลำแสงสีม่วงยิงลงมาใส่ศัตรู ต่อมา4ดาว คืนไร้แสงดาว เป็นการเพิ่มความเสียหายของแสงแห่งการทำลายล้าง แล้วก็แสงแห่งการทำลายล้างที่เสื่อมทรามอีก 25% ก็คือเป็นการเพิ่มความเสียหายของลำแสงที่ยิงลงมาเนาะทั้งสีเหลืองแล้วก็สีม่วงเลย เมื่อเกิดการโจมตีทีมเวิร์คของเพื่อนร่วมทีม จะเป็นการใช้แสงแห่งการทำลายล้าง โดยไม่คำนึงถึงบาปที่กำเนิดที่ซ้อนทับ cool time อยู่ที่ 3 วิแปลว่าตัวนี้ต้อง combo กับคุกกี้รสโรตีกล้วยนะผม ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูคุกกี้รสโรตีกล้วยสามารถไปดูได้นะ เพราะว่าผมทำไว้แล้วเนาะ คือความเสียหายทีมเวิร์กอ่ะมันจะเกิดจากคุกกี้รสโรตีกล้วยเท่านั้น ซึ่งคุกกี้รสบัตเตอร์มิลค์กับคุกกี้รสโรตีกล้วยอ่ะแปลว่ามันจะต้องมาคู่กันถูกไหม เพื่อให้เราสามารถใช้ของ skill สี่ดาวเนี่ยได้ดีที่สุด แล้วก็ที่มันบอกว่าไม่คำนึงถึงบาปกำเนิดที่ซ้อนทับเนี่ยก็คือ เราจะสามารถปล่อยลำแสงสีเหลืองกี่ครั้งก็ได้ จนกว่าทีมเวิร์กเราจะหมด มันก็จะมีระยะ cool time ของมันอยู่นะก็คือ 3 วิตรงนี้นะผม แล้วก็ 5 ดาวเป็นการเพิ่มพลังโจมตีป้องกัน HP อีก 8% แล้วก็เป็นการเพิ่มความเสียหายสุดท้ายอีก 4%แล้วก็ artifact ของคุกกี้รสบัตเตอร์มิลค์ก็จะเป็นอันนี้เลยนะผม คำอธิษฐานแห่งการทรยศ ทางเลือกพื้นฐานจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมด 35% แล้วก็ความสามารถเฉพาะสาย smash เมื่อเราใช้ท่าไม้ตายจะได้รับ buff บทสรรเสริญแห่งรัตติกาล เมื่อโจมตีตรงเป้าหมาย ก็จะได้รับ buff คำสาบานอันบิดเบี้ยว ซึ่งบทสรรเสริญแห่งรัตติกาลจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตี 40% ต่อเนื่อง 18 วิ แล้วก็คำสาบานอันบิดเบี้ยว เป็นการเพิ่มความเสียหายธาตุแสง 6%ต่อการซ้อนทับ ต่อเนื่อง 5 วิซ้อนทับได้สูงสุด 5 อัน อันนี้กรณี 1 ดาว ถ้า 5 ดาวก็จะเป็นการเพิ่มความเสียหายธาตุแสงอยู่ที่ 14%ต่อการซ้อนทับนะผม เราจะมาเริ่มจากการโจมตีปกติของคุกกี้รสบัตเตอร์มิลค์กันเลยนะผมจะมีการโจมตีทั้งหมด 3 ครั้งเนาะ ก็ 1 2 3 1 2 3 แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้มีการโจมตีชาร์จด้วย นี่จะเป็นการโจมตีชาร์จแล้วก็แทงไม้กางเขนไปข้างหน้าแบบนี้นะผมนี่ จะมีควันสีดำๆโผล่มาเล็กน้อยด้วยนี่ ก็จะมีการยิงควันดำๆออกไปข้างหน้าแบบกระจายไปนิดนึงด้วยนะผม เราจะเริ่มจาก passive กันก่อนเลยนะผมสำหรับคุกกี้ตัวนี้จะมี stack ทั้งหมด 2 แบบก็คือ stack สีเหลืองกับ stack สีม่วง ซึ่งการเพิ่ม stack สีเหลืองและ stack สีม่วงเนี่ยจะเป็นการเพิ่มที่จะเป็นการเพิ่มคนละแบบด้วย จะเป็นการเพิ่มที่ไม่เหมือนกันด้วยนะผมเรามาดูกัน เริ่มจากการเพิ่ม stack สีเหลืองก่อน การเพิ่ม stack สีเหลืองเนี่ยก็คือ การที่เราโจมตีครั้งสุดท้ายของคุกกี้ ก็จะเป็นการเพิ่มมา1 stack คุกกี้ตัวนี้มีการโจมตีทั้งหมด 3 ครั้ง แสดงว่าทุกๆ ครั้งที่เราโจมตีครั้งที่ 3 จะเป็นการเพิ่ม stack ขึ้นมา1 stack นั่นเองเรามาดูกันนะผม 1 2 3 อันนี้เรามาได้1 stack แล้วนะ 1 2 3 เราก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆให้ครบ4นะผม อันที่ 3 แล้วก็ 1 2 3นี่พอเรา stack สีเหลืองอันนี้เต็มแล้วเราจะสามารถใช้ skill พิเศษแบบที่ 1 ได้เรามาดูกัน ใช้แบบที่ 1 ก็จะเป็นแบบนี้นะผม แล้วจากนั้น ตรงนี้มันจะอยู่ในเวลาพิพากษา ซึ่งเวลาพิพากษาจะทำให้เราเก็บ stack สีม่วงได้ แล้วการเก็บ stack สีม่วงเนี่ยจะเป็นแค่การโจมตีปกติทุกครั้งเลยนะผม ก็จะเป็นการเพิ่ม stack สีม่วงแล้วนะ ไม่เหมือนกับ stack สีเหลืองที่เราจะต้องโจมตีครั้งสุดท้ายแล้วถึงจะเพิ่มใช่ไหมแต่ stack สีม่วงอ่ะทุกครั้งที่เราโจมตีเราจะเป็นการเพิ่ม stack สีม่วงเลยเรามาดูกันนะ เนี่ยเห็นไหม1นี่ก็คือมาแล้วนะ1 2 3นี่แป๊บเดียวก็สีม่วงเต็มแล้ว พอเรา stack สีม่วงเต็มเนี่ยให้เราปล่อย skill พิเศษไปอีกรอบ ก็จะเป็นการใช้ skill พิเศษแบบที่ 2 ก็คือจะเป็นรูปไม้กางเขนแล้วก็แบบที่ 3 ก็คือการที่เราไม่ได้มี stack อะไรเลยนั่นเองการที่เราไม่ได้มี stack อะไรเลยก็จะเป็นรูปแบบที่ 3 นะผมก็คือแบบนี้ นี่แบบนี้มันจะเป็นวงกลมแบบนี้นะผม skill พิเศษของคุกกี้ตัวนี้ก็จะมีทั้งหมด 3 แบบนั่นเองคุกกี้ตัวนี้ผมอยากให้สังเกตวงแหวนด้านหลังคุกกี้นะเพราะว่าการที่เราสังเกตวงแหวนด้านหลังคุกกี้เนี่ยมันจะทำให้เราเล่นคุกกี้ตัวนี้ได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองมาดูกันว่ามันเล่นง่ายยังไงดูนะเริ่มจากเราจะต้องเพิ่ม stack สีเหลืองก่อน ก็จะเป็นการโจมตีครั้งสุดท้ายเนาะ ครั้งสุดท้ายเราจะเพิ่มทีละ stack เนาะแบบนี้ไปเอาให้ครบ4นะ1 2 3อันนี้พอเราครบ4แล้วให้สังเกตวงแหวนดูดีๆนะผมจะปล่อย skill พิเศษนะแล้ววงแหวนมันจะเปลี่ยนไป ปึ๊บสังเกตไหม วงแหวนคุกกี้มันเป็นสีม่วงนะตอนนี้แปลว่านะตอนนี้ การโจมตีครั้งต่อไปเราจะสามารถเพิ่ม stack สีม่วงได้ต่อนะผมเรามาดูกัน เห็นไหม เพราะว่าคุกกี้มันเปลี่ยนเป็นวงแหวนสีม่วงแล้วทำให้เราเพิ่ม stack สีม่วงได้แล้วก็ให้ดูวงแหวนอีกรอบนะผมจะใช้ skill พิเศษอีกรอบแล้ววงแหวนมันก็จะเปลี่ยนเป็นอีกแบบนะ นี่เห็นไหมตอนนี้วงแหวนมันเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วแสดงว่าเราก็จะสามารถเก็บ stack สีเหลืองต่อไปเรื่อยๆวนแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วผมดูใหม่อีกสักรอบนะ1 2 3เนี่ย อันนี้เป็นการเพิ่ม stack สีเหลืองก่อนก็จะเป็นการโจมตีครั้งสุดท้าย พอเราเต็มแล้วให้กดใช้ skill พิเศษ ปึ๊บนี่วงแหวนจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงจากนั้นเราก็จะสามารถเพิ่ม stack สีม่วงได้1 2 3 1นี่เห็นไหมสีม่วงเต็มกดใช้ แล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็นวงแหวนสีเหลืองเหมือนเดิมนะผมและสังเกตนะว่าพอเราเปลี่ยนวงแหวนแล้วก็ stack เต็มเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องรอ cool time ให้มันถึงเวลานะผมเราสามารถใช้งานได้ทันทีเลยเริ่มจากผมจะใช้แบบ skill พิเศษปกติเลยนะแบบไม่มี stack อะไรเลยนะเราจะใช้นะ มันก็จะเป็น13วิใช่ไหมแล้วจากนั้นเราก็โจมตีไปเรื่อยๆเลย มาดูกันว่าพอเต็ม4 stack จะเป็นยังไงนะผม นี่สังเกตว่า skill พิเศษในรูปแบบต่อไปเนี่ยมันจะสามารถใช้งานได้ทันทีเลยแล้วเราก็กดใช้แบบนี้ แล้วเราก็กดใช้อีกได้ แบบนี้จากนั้นสีม่วงทำต่อ1 2 3แล้วก็1เห็นไหม ตอนนี้ skill พิเศษมันจะเปลี่ยนอีกแบบหนึ่งเราไม่ต้องรอให้ cool time มันจบเลยนะเราสามารถใช้ได้ทันทีแล้วเราก็ใช้ไปเลยแบบนี้ แล้วก็ skill พิเศษเนี่ยยังไม่หมดนะผมจำลำแสงสีเหลืองสีม่วงที่ผมบอกได้ไหมยังไม่ได้บอกเลยเดี๋ยวผมบอกนะ เราก็ต้องทำเกจสีเหลืองให้เต็มก่อนแบบนี้นะ พอเราเกจสีเหลืองเต็มแบบนี้ให้เรากด skill พิเศษออกไปนะครับผม แบบนี้ให้วงแหวนมันเป็นสีม่วงแบบนี้ เราจะสามารถยิงลำแสงสีเหลืองที่มันยิงบนหัวศัตรูได้ดูนะมันจะอิงจาก stack ที่เรามีนะผมเรามีทั้งหมด4 stack ใช่ไหมแปลว่าลำแสงสีเหลืองมันจะยิงทั้งหมดสูงสุด4อันเรามาดูกัน ดูนะผมทุกครั้งที่ผมฟาดมันจะยิงลำแสงลงมานะ เห็นไหม1ครั้งมันยิงลำแสงลงมา1ทีเห็นไหม ฟาดไป1ครั้งก็ยิงลำแสงลงมาอีก1ที ครั้งที่3ก็ยังยิงลำแสงลงมาอีก1ทีแล้วก็ครั้งสุดท้าย พัวเห็นไหมมันจะมีทั้งหมด4ทีนะผมถ้าผมฟาดอีกอ่ะ มันก็ไม่มีแล้วนะผมมันจะอิงจาก stack ของเรานั่นเองแล้วพอเรา stack สีม่วงเต็มเราก็ทำอย่างนี้สลับไปอย่างนี้นะผมนี่ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะ แต่พอ stack สีม่วงเราใช้ไปมันจะไม่มีลำแสงยิงมานะเราต้องทำให้มันเป็น stack สีเหลืองก่อน แล้วเราต้องกดใช้ skill พิเศษด้วยพอเต็มอย่างนี้ใช่ไหมให้เรากดปุ๊บอย่างเงี้ย แล้วก็ฟาดไปลำแสงสีเหลืองมันจะยิงลงมาเองเลยนะผม มันจะยิงลงมาทั้งหมด4ครั้งเนี่ยจนกว่าสีม่วงเต็มมันก็จะหยุดยิงแล้วเราก็ใช้สีม่วงต่อได้แบบนี้ เนี่ยให้ทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆเลยนะผมนี่แบบนี้เลยนะ เก็บ stack ให้ครบ ให้มันเป็นสีเหลืองพอสีเหลืองแล้วให้ปล่อย skill พิเศษ แล้วจากนั้นลำแสงก็จะยิงลงมา 1 2 3 4แบบนี้มันยิงได้สูงสุดแค่4ครั้งเท่านั้นนะผมเนี่ยเราก็ทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆเลยนั่นเอง ต่อมาท่าไม้ตายก็จะเป็นการยิงลำแสงเป็นวงกลมนะผมจะเป็นการยิงลำแสงทั้งแสงสว่างแล้วก็ความมืดออกมาเรามาดูกันพอเรายิงลำแสงของท่าไม้ตายออกมาแล้วเนี่ย stack ของเราก็จะเต็มทันทีเลยนะผมเรามาดูกัน นี่ยิงมาแบบนี้นะ สังเกตว่า stack สีเหลืองของผมก็จะเต็มทันทีเลยนะพร้อมใช้งานได้เลยแล้วก็กด skill พิเศษใช้ไปแบบนี้ แล้วพอวงแหวนเราเปลี่ยนเนี่ยเราก็ใช้ฟาดเหมือนเดิมที่ผมเคยบอกเลยนะผมนี่แบบนี้เลยนะ นี่แบบนี้พอเต็มอย่างนี้ก็ ทุบมันต่อแบบนี้ อีกสักรอบนะผมปล่อยท่าไม้ตายออกไปอย่างนี้ stack สีเหลืองเต็มทันทีเลยนะจากนั้นเราก็ใช้ต่อได้เลยนี่เราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะนี่ฟาดฟาดไปอย่างนี้นะผมฟาดไปฟาดไปแล้วก็ทำอย่างนี้ไปแล้วก็การใช้ท่าไม้ตายเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่เพิ่ม stack สีเหลืองได้เท่านั้นนะ stack สีม่วงเราก็ทำได้เหมือนกันเรามาดูกันนะผม อย่างแรกผมจะต้องทำให้ stack สีเหลืองมันเต็มก่อนนะผมก็ฟาดปกติไปก่อนเนาะทำให้ stack สีเหลืองมันเต็มก่อนนะ แบบนี้ แล้วก็ยังไม่เสร็จนะผมยังไม่เสร็จเราจะต้องใช้ skill พิเศษเข้าไป1ทีด้วยเพื่อทำให้วงแหวนมันเปลี่ยนเป็นสีม่วงแบบนี้ก่อนเราถึงจะใช้ท่าไม้ตายเพื่อให้เปลี่ยนเป็น stack สีม่วงได้นั่นเองเราก็ดูกันนะ นี่แบบนี้แล้วก็สีม่วงก็จะเต็มทันทีเลยเห็นไหมพอสีม่วงเราเต็มเนี่ยเราก็ทำแบบนี้ แบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะผม ทำไมผมถึงบอกว่าให้เราเก็บ stack สีเหลืองเต็มแล้วให้กด skill พิเศษก่อนแล้วค่อยกดท่าไม้ตายเดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลให้ดูนะ นี่พอเราฟาดครบ4นะทุกคน อันที่3แล้ว อันที่4ให้สังเกตนะวงแหวนมันยังไม่ได้เปลี่ยนใช่ไหมพอวงแหวนมันยังไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยพอเราใช้ท่าไม้ตายนะ ฟืบ ทุกคนเห็นอะไรไหม stack เรามันไม่เป็นสีม่วงถูกไหมเพราะว่าวงแหวนข้างหลังคุกกี้อ่ะมันยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นสีม่วงเลยทำให้เราอ่ะเปลี่ยนเป็นสีม่วงไม่ได้และจะทำให้เราอ่ะเสียการใช้ท่าไม้ตายไปนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนเวลาเก็บ stack สีเหลืองทั้งหมด4 stack เรียบร้อยแบบนี้แล้วนะนี่เราฟาดไปก่อนนะ ให้เราปล่อย skill พิเศษต่อด้วยแล้วจากนั้นให้ปล่อยท่าไม้ตาย เนี่ย พอเราเก็บ stack อย่างเงี้ยเราต้องอย่าลืมเปลี่ยนวงแหวนให้เป็นสีม่วงก่อน ก็คือการใช้ skill พิเศษแบบนี้ แล้วพอเราเปลี่ยนเป็นวงแหวนสีม่วงแบบนี้แล้วอ่ะ การที่เราจะใช้ท่าไม้ตายอ่ะมันจะทำให้ stack สีม่วงเราเต็มทันทีเลยนั่นเองแบบนี้เห็นไหมตอนนี้ stack สีม่วงเต็มแล้วนะเพราะว่าวงแหวนเราเป็นสีม่วงแล้ว แบบนี้นั่นเองนี่เราก็ใช้ไปแบบนี้เลยนะผม งั้นเดี๋ยวผมจะทดสอบให้อีกสักรอบนะ ให้ดูวงแหวนคุกกี้เอาไว้นะ วงแหวนตอนนี้มันเป็นสีเหลืองใช่ไหม ถ้าเราใช้ท่าไม้ตายตอนที่วงแหวนยังเป็นสีเหลืองแบบนี้อยู่เวลาเราใช้ท่าไม้ตายอ่ะ มันจะไม่เปลี่ยนเป็นสีม่วงให้ เพราะฉะนั้นเราต้องกด skill พิเศษก่อนที่จะใช้ท่าไม้ตายเนี่ยพอ stack สีเหลืองเต็มแบบนี้ต้องกด skill พิเศษก่อน ให้วงแหวนเปลี่ยนเป็นสีม่วง วงแหวนเปลี่ยนเป็นสีม่วงแล้วจากนั้นพอเราใช้ท่าไม้ตาย มันจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงที่เต็มแล้วนั่นเองแล้วจากนั้นเราก็จะสามารถใช้งานมันได้แบบนี้โดยทันทีได้เลยนั่นเอง แต่ถ้าเรา stack ว่างๆแบบนี้พอเราใช้ท่าไม้ตายก็จะเป็นการเพิ่ม stack สีเหลืองให้เต็มนะผม ก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะนี่มันก็จะเป็น stack สีเหลืองเต็มแบบนี้เลยนั่นเองแล้วก็สำหรับคุกกี้ตัวนี้เมื่อเราถึง3ดาวแล้วเวลาเราใช้ท่าไม้ตายก็จะทำให้เรายิงลำแสงสีม่วงออกมาได้ทั้งหมด8ครั้งนะผมเรามาดูกันนะพอผมใช้ท่าไม้ตายออกไปนะสำหรับคุกกี้ที่เป็น3ดาวนะพอใช้ท่าไม้ตายแบบนี้ จะทำให้เรายิงลำแสงสีม่วงได้ทั้งหมด8ครั้งนั่นเองโดยการที่เราจะต้องโจมตีปกติไปเรื่อยๆเลยแบบนี้นะผม1เห็นไหมมี1ครั้งแล้วนะลำแสงสีม่วงยิงลงมา2แบบนี้ไปเรื่อยๆนะ3 4 5 6 7 8ลำแสงสีม่วงมันจะยิงลงมาทั้งหมด8ครั้งนะผมพอเราฟาดอีกเนี่ย มันก็จะไม่มีแล้วแบบนี้นั่นเองอันนี้ในกรณีของคุกกี้ที่เป็น3ดาวนะเรามาลองดูอีกสักรอบนะผมปล่อยท่าไม้ตายไปแบบนี้ พอเราปล่อยแบบนี้แล้วให้เราฟาดไปเรื่อยๆได้เลยนี่เราก็ฟาดไปนะผม มันจะโผล่มาทั้งหมด8ครั้งนั่นเอง ตอนนี้มันก็หมด8ครั้งเรียบร้อยแล้วแล้วก็ คุกกี้ตัวนี้พอเราถึง4ดาวอ่ะมันจะ combo กับคุกกี้รสโรตีกล้วยซึ่งจะมีความเสียหายทีมเวิร์กด้วยนะผมสำหรับคุกกี้รสบัตเตอร์มิลค์อ่ะพอเราโจมตีแล้วมีความเสียหายทีมเวิร์กด้วยมันจะทำให้เรายิงลำแสงสีเหลืองมากี่ครั้งก็ได้นั่นเองเรามาดูกันนะผมอย่างแรกเราจะต้องทำให้มันมีความเสียหายทีมเวิร์กก่อนก็คือการใช้คุกกี้รสโรตีกล้วยทำแบบนี้นะผมนี่ปล่อย skill ไปแบบนี้ให้มันมีสถานะ lock on จากนั้นให้เปลี่ยนเป็นคุกกี้ตัวนี้แล้วก็ฟาด พอมันมีทีมเวิร์กก็คือมีโรโบคอนออกมาพอมีโรโบคอนออกมาจะทำให้เรายิงลำแสงลงมาได้นะครับผม นี่เห็นไหมโรโบคอนโผล่มาแล้วทำให้เรายิงลำแสงสีเหลืองลงมาได้ ฟึบเห็นไหมมันจะยิงมากี่ครั้งก็ได้นะผมจนกว่าทีมเวิร์กเราจะหายไปหมดเลยนั่นเองแปะสถานะ lock on ใหม่นะ แบบนี้เราก็ฟาดไปนะผม นี่ ถ้าผมฟาดไปอย่างนี้เรื่อยๆ ทุกครั้งที่โรโบคอนมันออกมาโจมตีช่วยเราก็จะเป็นการยิงลำแสงสีเหลืองลงมานะผมโดยไม่คำนึงถึง stack ที่เรามีด้วยนะเพราะว่าลำแสงสีเหลืองอะปกติมันจะคำนึงถึง stack ที่เรามีก็คือมันจะยิงมาได้ทั้งหมดแค่4ครั้งเนาะแต่ถ้าเราโจมตีตอนที่มันมีติด buff teamwork ด้วยอะเวลาเราโจมตีกี่ครั้งกี่ครั้งมันก็จะมีการยิงลำแสงสีเหลืองลงมาเรื่อยๆจนกว่า buff teamwork เราจะหายออกไปเลยนั่นเองนะผมแล้วมันก็จะหยุดเนาะ เรามาดูกันอีกสักครั้งนะครับผมก็คือเราก็แปะทีมเวิร์คเข้าไปแบบนี้เนาะนี่แปะ lock on เข้าไปแบบนี้พอเราฟาดทุกครั้งที่มีโรโบคอนเรียกออกมาเนี่ยมันจะเป็นการยิงลำแสงสีเหลืองออกมาเรื่อยๆ เห็นไหม โรโบคอนออกมาลำแสงสีเหลืองยิงทำงานนี่แบบนี้เลยเห็นเปล่า ก็คือมันก็จะเป็นประมาณนี้นะผมนี่ประมาณนี้เลยนะนี่แบบนี้เลย แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะต้องทดสอบคุกกี้ตัวใหม่กันแล้วนะผมว่าคุกกี้ตัวเนี้ยจะสามารถช่วยเหลือเพื่อนได้มากแค่ไหนถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปเล่นกันเลยดีกว่า ไปกันเลย เปิดมาเราก็ใช้ท่าไม้ตายก่อนเลยแบบนี้ นี่ผมจะทำให้ stack สีเหลืองมันเต็มก่อนนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่า stack สีเหลืองมันเพิ่มนานกว่าเนาะ stack สีม่วงมันเพิ่มเร็วกว่าพอ stack สีม่วงเต็มก็ปล่อย skill พิเศษไปต่อแบบนี้ แล้วก็ปล่อยไปอีก เราลองปล่อย skill พิเศษก่อนบ้าง นี่แล้วก็ปล่อยท่าไม้ตายไปแบบนี้ แล้วก็ใช้ skill พิเศษต่อ จากนั้นก็ทำให้เพิ่มเกจสีม่วงนะผม เพิ่มเกจสีม่วงไป เกจสีม่วงเต็มเราก็ปล่อย skill พิเศษไปอีก แบบนี้ แล้วก็ฟาดเก็บ stack ไปเรื่อยๆ เก็บไป skill พิเศษมาก็ปล่อยไปอีก นี่เราก็โจมตีไปนะผม โจมตีเก็บ stack ไปแบบนี้ โจมตีเก็บ stack นี่เราปล่อยท่าไม้ตายไป จากนั้นเราก็ใช้ skill พิเศษต่อเพื่อเปลี่ยนวงแหวนเป็นสีม่วง แล้วก็ทำการเก็บ stack สีม่วง พอ stack สีม่วงเต็มก็ใช้ไปต่อแบบนี้ ก็แบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะผมนี่ เราก็ใช้ skill พิเศษไปเรื่อยๆเลยนะ เก็บ stack ไปด้วย การเก็บ stack สีเหลืองเนี่ยจะเก็บยากกว่าสีม่วงนะ จากที่ผมลองทำเนาะ เพราะว่ามันต้องโจมตีครั้งสุดท้าย เราถึงจะเก็บ stack สีเหลืองได้ แต่สีม่วงอ่ะเราฟาดกี่ครั้งก็ได้ แล้วก็ stack สีม่วงเต็มแล้ว นี่พอเต็มแล้วก็เปลี่ยนเป็นวงแหวนสีม่วง จากนั้นก็ฟาดอีก ฟาดไปเก็บ stack สีม่วงไป stack สีม่วงเต็มแล้วเราก็ใช้ออกไป แบบนี้ นี่เราก็โจมตีไปแบบนี้นะ แล้วก็ใช้ท่าไม้ตายด้วยไป ใช้ท่าไม้ตายทำให้ stack เต็มทันที แบบนี้แล้วก็ใช้ skill พิเศษด้วยเพื่อเปลี่ยนให้วงแหวนเป็นสีม่วง อันนี้เราปล่อย skill พิเศษบ้างนะผม นี่ปล่อยไปเลยนะ เพราะว่ายังไงพอเราเก็บ stack เต็มอ่ะ cool time มันจะไม่มีอยู่แล้วนะผม พอ stack เต็มแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเลย นี่พอสีม่วงเต็มก็เปลี่ยนแบบนี้อีก นี่เราก็เก็บ stack ไป stack สีเหลืองนี่จะต้องเป็นการโจมตีครั้งสุดท้ายนะผม มันถึงจะเต็มนะเนี่ยแบบนี้เราก็เปลี่ยนเป็นสีม่วง สีม่วงนี่ฟาดกี่ทีก็ได้ก็เพิ่มแล้ว นี่ฟาด ฟาด แบบนี้ปล่อยท่าไม้ตายเพิ่ม stack สีเหลือง จากนั้นปล่อย skill พิเศษเปลี่ยนเป็นวงแหวนสีม่วงเพื่อเราเก็บ stack สีม่วงได้ สีม่วงมาแล้วก็ปล่อยปุ๊บอย่างนี้ ปล่อยท่าไม้ตายไปเก็บ stack สีเหลืองเต็ม ปล่อย skill พิเศษไปต่อเพื่อทำให้เราเก็บ stack สีม่วงได้ต่อแบบนี้ นี่ stack สีม่วงเต็มแล้วเราก็ปล่อยไปอีก นี่แบบนี้วนไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยนะผมแล้วเราก็เก็บ stack สีเหลืองอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆเลยนะ จนกว่าจะเต็มเลย พอเต็มแล้วเราก็ปล่อยไปเปลี่ยนเป็นวงแหวนสีม่วง จากนั้นก็เก็บ stack สีม่วงต่อแบบนี้ นี่ เก็บไปเรื่อยๆเลย ครบแล้วเราก็ปล่อยอีก นี่เปลี่ยนเป็นสีม่วงวงแหวนสีม่วงเรียบร้อยแล้ว หลังนั้นเราลองใช้ท่าไม้ตายบ้างนี่ก็จะเป็นสีม่วงเต็มทันทีเลย เรียบร้อย ก็ประมาณนี้เลยนะผมสำหรับคุกกี้รสบัตเตอร์มิลค์อันนี้ผมก็พยายามอธิบายให้เข้าใจที่สุดแล้วเนาะเพราะว่าคุกกี้ตัวนี้มีการอธิบาย skill ค่อนข้างที่จะซับซ้อนเลยทีเดียว ผมว่าขนาดผมเองผมก็ยังซับซ้อนนะ แต่ผมพยายามอธิบายให้คนดูเข้าใจที่สุดแล้วเนาะถ้าเข้าใจไม่เข้าใจยังไงก็บอกได้นะผม แล้วก็เรื่องความเสียหายทีมเวิร์กเนี่ยมันจะ combo กับคุกกี้รสโรตีกล้วย ซึ่งคุกกี้รสโรตีกล้วยจะเป็นตัวเดียวที่จะมีความเสียหายทีมเวิร์กนะผม แล้วมันจะมา combo กับตัวนี้ ก็ถ้าใครที่อยากจะดูรีวิวคุกกี้รสโรตีกล้วยก็ไปดูได้เลยนะผม เดี๋ยวผมจะแปะไว้ท้ายคลิปนะ ก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว บ๊ายบายครับ โยโย่ นี่ ไม้กางเขนนี่มันน่าเกรงขามสุดๆไปเลย